<laughs> สาว
เขียดตัวใหญ่ๆ เนาะ ก็ยอกมาพี่
หมานอยู่เด้เนาะ มันกัดเห่ามาเลย งูเห่าเด้อ
คนหลายมีผู้เห่าอยู่บ่
นะทุกคน เขียดกะเอาใส่เป๋านะทุกคน ปลาคือหลายนี่นะ หลายดี มีแต่เขียดทั้งหมดเลย ซ่อนนะเอาอัน 5 บาททุกคน เอาห้าถือเอา โอ้โห ได้หลาย กะสิปั่นกันแล้วทุกคน สวัสดีแล้วกะสวัสดีทุกคน มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับดาบ้านนาคือเก่า นี่ดากะสิพาทุกคนมาซ่อนเขียดทุกคน ตอนนี้กะอยู่ในหน้าหมู่ทุกคน อันมาโซนหมู่ว่าสิอันไปซ่อน ไป มากะดึกลึกทุกคน <laughs> นี่ หน้าสาวอันพิมพรสาวได้ทุกคน เบิ่งดีกว่ามามีเรานะ ป๊าดโธ่ ไปเอามาไข่กับหมู่ คือไปเอามาไข่ <laughs> บ่ได้ทอดเอาแบบนี้เจอ โอ้ เอาสองหน่วยสามหน่วยก็พอละ ติงยังกินบ่หมด อ้าโธ่
ไข่ลูกใหญ่เลย
โอ้โห เบิ่งทุกคน มาไข่หน่วยบางใหญ่เลย เอา
แต่งกินก็บ่หมดจักหน่วย
อ้าโธ่
เอาเลย เอาจังเลยเฮ้ย
เอาสองหน่วยก็พอละ แต่ก็ยังกินบ่หมด
เอากินหมดมื้อแม่ฟันแรกเลย
<laughs> อ่ะ เอาอีกก็ได้
เอาเลย เอาเลยบ้า
เอาหน่วยนี้ก็ได้ หน่วยนี้ก็ได้ ได้บ่ หน่วยเลยก็ได้ หน่วยเลยก็ได้
นี่แหละ เอาฝาบ่ม บ่ม เอามาบ่ม
โอ้ย พอแล้ว อื้อหือ เบิ่งดู ลูกเป็นไงนี่ มาใหญ่เนาะ แบบ บ่คือมาไข่น้อยบ่ตัน นี่ ผู้สิพา ผู้พาเฮาไปซ่อน <laughs> ไปเหยียบน้ำไหวได้ไหม เออ ประมงมามีครบเลย ไฮ่สวนลาน สวนคนดุ คนขยัน นี่หมู่เพิ่นกะกำลังแปงทุกคน <laughs> กำลังแปงมุ้ง
กลัวแจ้งเว้ย
บ่แจ้งแต่อย่าพอเริ่มจ้า เริ่มบ่นะ จะเอาอิง
บ่ไปเลยเนาะ แต่กะบ่คม แต่กะเริ่มอยู่
<laughs> นี่ ค่อยๆ นี่หมู่ได้ทุกคน เพิ่นก็เฮ็ดซองคือกันได้
สบายดี
ชื่อซองนะเลย
ชื่อซองสาวพิมพร เน็ตพิมพรสาวผู้ไทย
ฝากติดตามได้เด้อทุกคนเด้อ
ไปไปไป
ไป สายลุยทุกคน
ไป ไปลุย ช่อนเขียดนำกันไป
ไปไป เริ่มตามเฮ้ย <laughs> โทรศัพท์เต็มเริ่มเป็นจะตายเลย เออ แต่อย่าบ่ ก็ฮอดบ่อนซ่อนแล้ว เดี๋ยวหมู่ดาทั้งสองคนก็ซ่อนก่อนทุกคน เดี๋ยวดาถ่ายคลิปเบิ่งเจ้ากัน เดี๋ยวสิไปซ่อนซอย <laughs> มาเริ่มตาเว้ย เออ ซ่อน มาทุกคน เขาจะมาการ ว้า ลงห้วยเพิ่นว่า เอาละทุกคน เฮ้ย รอบแรกสิได้ปะ งานอยู่บ่ ว้าว บ่โต <laughs> บ่โต มันน่าเขตกับว่าไปหลายนะ ปีนี้การขโนมันเพื่อบ่ได้มาสู่กัน ปีแต่เก่ากับการ
พี่ละว่านังกบบ่ว่า
ได้บ่
หมานเลยเนาะ
ว้า ได้ฮอดกบผู้
ได้กบไปเลย
ว้า ทุกคน เข้าไปการได้ฮอดกบทุกคน
กบบ่กระดองจะยะนังว่ะ
ได้กบ
ไปไปไปถ่ายกบไป
โอ้ เอานี่ก็ได้
ได้กบเจอ
กบปะหลีนะเฮ้ย
เออ กบอีหลีแล้วว่ะ หนังคือมันบ่ไปว่ะ
เอ้ย มีกบ
จะยืนหนังฮอดกบว่ะ ถืออยู่ได
ทุกคนไปเบิ่งกบก่อนเด้อ เราว่าเราได้กบ
เอาแค่หน้าผู้ เอาแค่หน้าโน่นนะว่ะ
เออ
เอาขามา เออ จะอยู่นี่
เออ มีแล้วกบยามนี้ก็เนาะ
ฮ้อนหน่อย โอ้
น่าทุกคน <laughs> ไปก้านก็ได้กบ เออ ยามบ่ยามฝนก็ <laughs> ตัวใหญ่ได้ตัวผู้เนาะ
เออ ก้านบ่ เอาช้อนบ่ ได้เอาจากบ้านอันนี้อ่ะ
บ้านหนึ่ง
บ่ได้อีหลีหั่นน่ะ เบิ่งได้ดี
ได้เยอะพอแจ้ว ก้านเรื่อยๆ ยังสิได้หลาย
เอาบ้านนี้ได้โคนหนึ่งนะ
ของก่อน นี่นะทุกคน หนู หนูงวงช้างทุกคน ว่าเป็นตาแพง อันนี้มดผู้มดแม่แล้วนะทุกคน ตัวน้อยๆ หนึ่งแล้ว เบิ่งแล้วบ่ทำมันนี้บ่ทันด่าซ้ำ เอิ้นหนูงวงช้างทุกคน ดาเคยเห็นอยู่ รอบที่สองทุกคน สิได้คือเก่าบ่
ได้หรือเปล่า แต่ว่าขี้เหงื่อบ่มีหานี่
โอ้ เอาได้สองบาทแล้วทุกคน ดากะว่าสิเป็นหมู่แล้วหมู่ว่า เอาอีรอบหน้าก่อนวะ เพิ่นยังบ่ทันเมยวะ ดาสิก้านเขียดจิกทาทุกคน มีอยู่ได้เขียดจิก เขียดนา เขียดหลังคำ ก้านเอาก็ได้ทุกคน อ่ะทุกคน ฮอดรอบดาก้านแล้ว ในฮอดรอบดาซ่อนแล้วทุกคน รอดบ่ได้
<laughs>
ขันมาให้ ว่าแล้ว สาว ทอดมายังไง แบบเป็นที่เห็นทอดแบบนี้นะ อันคือมุ้งแบบอันแลนและนางปิ้นเด้ แล้วคนนึงปิ้นเหาะมาได้ โอ้ย จะทำอีกให้ เจ้านะ ทอดกระเป๋าก็ ทอดกระเป๋านี่แหละ ไม่แล้วคุณ นี่ทุกคน ดาก้านกับซ่อนกับมือขมานอยู่ได้ เฮ้ย แล้วมันจะต่อเพิ่มเลย นี่ เขียดไปไหนเนาะ ก็ยอกมาพี่
หมานอยู่เด้เนาะ
เห็นมันเลิกคักกันยังเนาะ
นี่หา ชอบหาอุ้ย
ได้แหละ
มันกัดเห่ามาเลย รู้เห่าเถอะ
คนหลายอยู่เห่าอยู่เนาะ พอเหมยอยู่แล้วเนาะ กระเตียงโคกินแซ่บเลยเนาะ
มันบ่หลายเหรอ
กระเตียงกัดป้องนะ แบบยุกกงไม่ป้อง
เออ แซ่บแต่กระแตนอันยาโป้งนะ
เฮ้ พอ
สุดท้ายบ่หลายไปเลยเนาะ
ว่าสุดท้ายบ่หลายไปเลย แล้วเขาซ่อนลำเก้าเลย
โอ้ ตีบเข้ากันละ
กูละทุกคน กูด่าง กูมุงละ
ไปเมื่อแม่ย่อย
โอ้ นะทุกคน เห็นไหม เบิ่งข้างนอก เบิ่งข้างนอกทุกคน
ดูสิจ้า ได้มันฮะ
วันนี้เบิ่งทางใน
โอ้ มองโตน เมื่อจิฮักมัน
มือก็จะเบิ่งอีกเนาะ วันนี้กาสีกลับแล้วทุกคน กลับไปหักแข้งเควดกันบัดนี้ หักเฮินหมู่ให้ทุกคน ด่านะอยู่บนโคก หมู่ผู้หนึ่งอยู่บนเยอ ผู้หนึ่งอยู่บนเตอร์ทุกคนเลย
ถือแต่มึงนะ
ค่ะทุกคน ดากามาฮอดเฮินหมู่แล้ว คือเฮินหมู่ดานะ อันเพิ่นเฮินเพิ่นติดวัดทุกคน อันมื้ออื่นนะมันจะมีบุญบ้านนาหางน้อยนะทุกคน แล้วเขาเจ้าก็เลยมาโฮมกันอยู่วัด เพื่อที่จะไปตีกลองแล้วก็ไปแห่อันกินเหล้าแล้วก็ไปเฮ็ดบุญนำอันไทบ้านอื่นทุกคน เป็นประเพณี อาจจะได้ยินเสียงกลอง เสียงกลองทุกคน ได้ยินเสียงดนตรีนะทุกคน เควดกะเอาใส่เป๋านะทุกคน ปลาขึ้นหลายนี่นะ หลายดี มีแต่เควดทั้งหมดเลย ตอนน่ะเอาอัน 5 บาททุกคน เอาห้าถือเอา หลายๆ ชนิดเลยทุกคน ย่อย่อเลย โอ้โห แต่บ่เคยซ่อนเขียดได้หลายจำนี้จักเทื่อ หักสิคู่นี้ทุกคน ถึงเติบแล้วหนังหักอีกแล้ว แต่ว่าเขาเวลาซ่อนมันก็ได้หลายเนาะ แล้วไปของการนะได้น้อยเดียว
เออ ไปซ่อนนะ ບໍ່ມີໄດ້ຢູ່ຄູ່ຊິ ຢູ່ຄູ່ໄປບຸນເລີຍ.
ເຂົາກໍລາວບໍ່ນອນ เขาแห้งแล้ว เขาอยู่นอนเพิ่นอยู่เนาะ เขาอยู่เพิ่น เขาบ่ยินแล้วเนาะ
ມີໄດ້ຢູ່ຄູ່ນີ້ນະ ທີ່ລະເພິ່ນໄປ ເພິ່ນກໍໄປບຸນຈຸ ມີກໍບໍ່ເຫັນ. ໄລເພດ
ນະຕອນນີ້ ເປັນແຮງໄລ
ໄລມືເນາະ ຢູ່ໂພດໄວ້ບົນໝິ່ນເດ້ ຄືນັ້ນນະ ຮັບຍັບມາພີ້ ນີ້ມັນໂຕແລ້ວ ຄັນລະກະແລ້ວ
ຄືຍ້າຍ
ບໍ່ ເປົ່າຫາດ
ເອີ ເປົ່າຫາດບໍ່
ບໍ່ເນາະ ດອກໄມ້ເປົ່າຫາດ. ຫ້ອງໄວ້ ໄຫຼກໍ
ແລ້ວກໍຈະໄຫຼເນາະ
ໄຫຼເລີຍ
ໂອ້ ເຫັນໂຕໄຫຼ ເຕັກຕີ້ເດ້.
ເຄິ່ງແລ້ວລະເວີຍ ຍັງຢູ່ ຍັງເຄິ່ງເລີຍ ເອີ ເຫງົານອນໄວໆແລ້ວແຕ່ລະຄົນນີ້ກະ. ຫັກລະໂຕລະໂຕໄປມາກໍໄດ້ພັກຫຼາຍເດ້. ໂອ້ ວ້າວ ໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີເດ້ເຮີ້ຍນະ.
ເອີ ໄດ້ຫຼາຍນະ.
ນະທຸກຄົນ ເຂດກະຫັກແຂ້ງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ. ໂອ້ໂຫ ກະຊິປັນກັນແລ້ວທຸກຄົນ. ຫຼາຍອີ່ຫຼີລໍທຸກຄົນນະ ຊ່ອນເອົາຫ້າເທື່ອທຸກຄົນ. ອ່ະທຸກຄົນ ບັດນີ້ເຮົາກະຊິພາກັນປັນເຂວດແລ້ວທຸກຄົນ. ປັນແລສາມຜູ້ເດີ ເດີ ບໍ່ໄດ້ໄດ໋.
ປັນເຈີໂຕຮະ.
พอแล้วเฮ้ย ติงเอาบ่หลายแล้ว ติงเอาพอได้ใส่เบ็ดหั่น
เอามากินได้
ใส่เบ็ด
ได้แล้ว ปลาเอามาเลย ได้เลย
พอแล้วเฮ้ย พอแล้ว
เอาปลา
ป้า ทุกคนนะ เบิ่งแหน่ หมู่ปันให้ดานะ สิอยู่เต็มท่งโลทุกคน โอ้ ว่าเฮาปันสามพูด เพิ่นบ่ยอมปัน ดาได้หลายกว่าหมู่ น่ารัก หมู่ดาสองคนนะ ใส่คู่ทุกคน ดาบ่ได้หลายส่ำดา ดากะกลับมาฮอดเฮือนแล้วทุกคน หมู่ดากะเฮอเคิงหลายเรื่องทุกคน เขวด เขวด ทุกคน อันปันอันสองพูด แบบอันเขาเจ้าสองคนน่ะเอาอันพูดหนึ่ง ดาน่ะเอาพูดหนึ่งทุกคน แบบแล้วกะหมู่ละกะเฮอผักบงทุกคน แล้วกะหมากไข่ แบบเฮาบ่สู้เจอกันนะทุกคน ก็เลยเห็นกันแล้วก็เฮอทุกคน เฮอเคิงหลายพี่ลึก <laughs> ที่ขับรถไป